นี่นะครับ เราก็มาถึงซุ้มขุนแผนกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินของวัดละหารไร่ทีเดียวเลยนะครับสำหรับขุนแผนผงไพกุมารนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของ ขุนแผนด้วยนะครับ เห็นนะครับ ทุกๆคนก็จะมากราบไหว้ขอพรกันตรงนี้นะครับ ที่วัดละหารไร่ซุ้มตรงนี้นะครับเป็นแม่ส้มนะครับ เป็นพายแม่ส้มนะครับที่ มีพายน้องพายกุมารนะครับที่เป็นส่วนผสมนะครับ แล้วก็อยู่ในพระขุนแผนของพายกุมารอันเลื่องชื่อของหลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ช็อตหน้าครับ ครับนี่อีกคลิปหนึ่งนะครับที่วังสามพระยานะครับ นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็อยู่ในวัด ละหารไร่นะครับของหลวงปู่ทิมนะครับ ถ้าใครนะครับที่ติดตาม EP 1 แล้วนะครับ อย่าลืมแวะมากับหมอม้านะครับที่ EP 2 นะครับ คลิปนี้นะครับณวังสามพระยา แล้วก็มีสิ่งที่ อื่นๆอีกที่อยู่ในวัดละหารไร่แห่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาเดินบนสะพานนะครับของ สะพานวัดหลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ สดชื่นนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ ฝนมันลงเม็ดลินๆแล้วนะครับ และที่สำคัญตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าฟินสุดๆเลยกับบรรยากาศภายในวัดนะครับของวัดระหารไร่นั่นเองนะครับ วันนี้ MC Mart นะครับหรือหมอมาร์ทก็มาทีมมากราบไหว้บูชานะครับให้ตามเพจของหมอมาร์ทกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะไปหลายๆจุดเลยทีเดียวนะครับ ของวัดระหารไร่นะครับ ตอนนี้ขอตัวไปกราบหลวงปู่ทิมก่อนนะครับ
Like an early morning secret. I thought that I'd remember it all. I was on now. Terrorized through the light. And we were gone like an early morning secret.